สวัสดีครับ เอฟ ซี น้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้นนะครับ จะปิดกรีดแล้วนะช่างพาดเนาะ
จะปิดแล้วครับยาง <laughs> ยางสีมีด
<laughs> ยางสีมีดกับถ้วย สองจุดห้า ลิตร
บอกอยากที่ผมสิปิดผมจะไปแกะสลักแล้ว ลูกลูกค้าทวงงานหลายแล้ว
โอ้นี่ช่างพาดคือช่างแกะสลักนะถึงทำไมถึงเรียกช่างพาดช่างพาด อาชีพเดิมคือช่างแกะสลักนะฮะติดต่ออาจารย์ต้นได้นะฮะแต่นี่ก็งานล้นมือแล้วเนาะ
ครับ ครับ เนี่ยทาน้ำมักอาจารย์ต้นมันอ้วนอ้วนกว่าปีที่แล้ว
ช่างแกะสลักพระ
ปีที่แล้วใส่ปุ๋ยน้ำพ่นปุ๋ยน้ำสี่อย่างผสมกันพ่น มันบ่อ้วน
เออปุ๋ยเคยเคยใช้ปุ๋ยน้ำ
อ่า
ก่อนนั้นนี้นะ
ปุ๋ยน้ำพ่น
ก็ดีก็ดีอยู่แหละปุ๋ยน้ำก็ได้
ดีอยู่แต่ว่ามันมันอยากแฟบๆจักหน่อยครับ
มาใช้อาจารย์ต้นแล้วอ้วนปานนี้บัดนี้
ไม่ใช่อาจารย์ต้นทาลงมา มันก็
เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆละว่าง่าย
อ้วน ครับ
ของคนอื่นก็ดีของเราก็ดีมาก
ได้แจกแจกหมู่ไปสองขวดแล้วเด้
บ่
ที่อาจารย์มา ที่อาจารย์มาให้นะ
เออเออเออ
พอเฮาเฮาก็ให้
ให้ยิ่งให้ยิ่งได้รับ
แม่นครับ
เดี๋ยวเขาก็มาซื้ออาจารย์ <laughs>
เขาอยากเขาว่าเขาเขาอยากลองใช้ก็เลย อันนี้มีอยู่ ก็เลยแจกเข้าไปพร้อม
เออเดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็มาซื้อของอาจารย์ให้เขา
ครับ
นี่นี่นี่สุดยอดมาแล้วนี่โอ้
นู่นนู่นทุกทุกถ้วยเลยนู่นนะสาม
ใช้ใช้ ปาด
ต้นนู่น
เอฟซีมาเบิ่งรวด
อันนั้นก็สองถ้วย
คันใส่น้ำหมักอาจารย์ต้นเห็นอยู่บ่ นอกจากรักษายางหน้าตายก็เพิ่มผลผลิตนี่เราไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่เนาะแต่จริงๆมันสุดยอดจริงๆใบยังเขียวเออ
ครับ ใบข้างล่างยังเขียวอยู่เลยอาจารย์ข้างเทิงแตกยอดอ่อน
ทั้งเทิงออกมาแล้ว
มันร่วงบ่พร้อมกัน
เออสองหนึ่งมันเป็นอย่างนี้เนาะเห็น
ครับ
เอฟ ซี เขาก็บอกอยู่สองหนึ่งมันชอบเป็นอย่างนี้ แต่สวนช่างผัด
มีต้นนี่แหละมันร่วงเบิด
ตัวเออขนาดใบร่วงแล้วเอาไปเลี้ยงใบมันยังให้น้ำยางขนาดนี้เนาะถ้ามันสมบูรณ์เนาะ
ครับ
ถ้ายางไม่สมบูรณ์มันไม่ได้เป็นอย่างนี้เด้
มันก็สิต้นละ
มันจะขี้ถี่
ถ้วยเอ้ยต้นละซ้อนเนาะ
อืมต้นละซ้อน
ซ้อนสองซ้อนเนาะ
โอ้ สุดยอดเลย ดูดิ โอ้ มันออกไปเกือบเบิดแล้วเนาะทางผ่าน
มันออกใบเกือบเต็มแล้วอาจารย์
เออเตรียมสักหน่อยอีกสักสองอาทิตย์ก็เบิ่งบ่เป็นแล้วมึงนี่มืด
รอเวลามันกลางเนาะ
เออ
ใบกลางเนาะ
อืม
ตอนนี้ใบมันมาเบิดแล้ว
โอ้ หน้ายางนี่มันแดงเก่งเลยเนาะ
ครับ
อ้วนแดงเลย
แดงต้นมันก็มีออร่าได้ออกเป็นสีชมพูจักหน่อย
อืมอันนี้คือ ที่อาจารย์มาตอนนั้นก็ประมาณสองสองอาทิตย์เนาะที่ฉีดตอนนั้นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะฉีดอีกแล้วบ่เนี่ย
ฉีดแล้วก่อนอาจารย์มาวางมือก่อนนี่
บ่ โอ้แสดงว่าสองอาทิตย์ฉีดเทื่อนึง
รอยฉีดอยู่เรื่อยมือละห่างสองห่าง <laughs>
โอ้สมพอมันจะงาม สมพอมันจะมีออร่าเนี่ยร้อย
ครับ พอกรีดยางเสร็จ
ก็ฉีดเลย
ไปกรีดส่วนนั้นมากรีดมาฉีดส่วนนี้ฉีดส่ว้นนี้ไป
โอ ย
กรีดส่วนนี้ไปฉีดส่วนนั้น
โอ้อยากให้ลูกน้องอาจารย์ฉีดได้ขยันแบบนี้เลย
เออ วนไปเรื่อยๆนะ มือละสองสามทางก็พอ
มึงนี่
จังบ่ได้เมื่อยหลาย
เนาะแล้วแต่เฮาจังหวะเนาะ
แม่น ทางหนึ่งก็ได้ประมาณแปดสิบต้น สามทางก็เออสามทางก็
ฉีดหลาย เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ใส่เต็มเนาะ
เกือบสามร้อยแล้ว ครับ
ของลูกน้องอาจารย์ผัดถังนึงได้สองร้อยต้นพุ่นแหล้ว
โอ้ยฉีดหน่อยโพด
เขาเขาก็ขยันขยันซ้ำนั่นเนาะ
บอก ถ้าเราฉีดหลายมันก็ได้ชุ่มความชุ่มชื้นพร้อมเนาะ
โอ้มันก็งามแล้วเออมันก็แทนโอ้มันก็ดูดซึมเข้าไปแม่นอยู่ดอก
อื ม
แต่ว่าขอให้ได้ฉีดเถอะนะน้อยหลายก็ยังยังดีกว่าบ่ได้ฉีด
เนาะ ไม่
นั่นก็ขอบคุณลูกน้องอยู่
ไหนๆอยากฉีดแล้วก็ได้ฉีดแล้วก็ฉีดให้มันดีจักหน่อย
เออแม่นอยู่ดอกคันคันไผเป็นเจ้าของเองเนี่ยเขาสิหมั่นฉีด
เนาะ อันนี้พี่แผลของปีที่แล้วก็โอเคอยู่เด้ออาจารย์
เออเห็นบ่น่ะ
ครับ
มันอ้วนขึ้นมาเพราะก็พ่นทั้งเบิดเนาะมันก็อ้วนเบิดแล้วบัดนี้
อันนี้อันนี้มันมันยุบเพราะว่าเราเรากรีดช่วงเดือนกุมภานี่ล่ะแต่ว่าเราบ่มีหยังใส่
บ่มีหยังไปทดแทน บ่มีหยังใส่
บ่ได้พ่นหยังหั้นนะ
ในอดีต โอ้คือนี่คือ เอฟ ซี อันฝั่งนี้กรีด
อันอันนี้มันน่าจะแซงของผิวเก่าแล้วอ่ะเนี่ยมันอ้วนกว่าผิวเก่า
เออ มันตลกตรงที่ว่ากรีดกับไม่กรีดเนี่ยมันเท่ากันเหรอหรือจะแซงด้วยซ้ำเนาะ
ครับ
กลายเป็นเนื้อใหม่กับเนื้อเก่าเนี่ยมันเท่ากันนะไปเอาตีเราตีเท่ากัน
อ่ะ อันนี้ปีหกหกเจ็ดแม่นบ่อาจารย์
เออหกเจ็ด
หกหกอันนี้หกห้า
ก็อ้วนไปละอ้วนไปละ
อันนี้หกห้า
ก็อ้วนไปละ
ถอยถอยหลังมาปีที่สาม
อ้วนแซงอันบ่ได้กรีดซ้ำ
แม่นครับ
อันเนี้ยเบิ่ง เอฟ ซี นะสมมาตรนะว่าไงสมมาตรหนึ่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้
มันเหมือน ถ้าเรากรีดนี่ไหลโจ๊กๆเลยตรงนี้
ปันจรวด
แม่น
โอ้
มันสมบูรณ์ได้ท่อน้ำยางตัวนี้สมบูรณ์ได้ถ้าสามารถกรีดได้เลยนี่สามปีที่แล้วก็กรีดได้
น้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้นดีมันนี่แหละมันสิสร้างท่อน้ำยางแต่เหนือสิ่งใดช่างพาดเนี่ยไม่ได้ขี้ถี่ไม่ได้ประหยัดปุ๋ยเคมีนะครับ
ครับ ใส่ไปโลด
เออมันมันต้องควบคู่เหมือนคนนะต้องกินข้าวนอกจากกินวิตามินกินนมเปรี้ยว
ถ้ามีเงิน โอ้แฮ่งภูมิใจแฮ่งออกดี
เออเพิ่งเอาปีนี้ดูไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะใช้แต่น้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้นนะมันควบคู่กันนะครับเอาปุ๋ยเคมีมาใส่ไร่นึงก็กระสอบครึ่งเนาะถึงสองกระสอบเนาะขี้หมูขี้หมาช่างพาดเนี่ยใส่มาสองกระสอบ
อย่า เอออย่าหลุดอย่าหลุดกระสอบเนาะไร่ละกระสอบให้ได้เนาะ
ช่างพาดเนี่ยกระสอบครึ่ง
ของผมนี่ประมาณสิบ
สอบครึ่งไร่ตอนนั้นน่ะ
สิบ สิบห้าสอบมั้งไร่ส่วนนี้
อืม
ใส่สองเทื่อเดะเทื่อละเจ็ดสอบแปดสอบ
เจอเจ็ด ส่วนนี้ก็สิบไร่เห็นบ่
เก้าไร่
เก้าไร่เห็นบ่ไร่แล้วกระสอบเกินกระสอบครึ่งอีก
ครับ
เห็นบ่ล่ะมันบ่ธรรมดาโอ้สะอ่อน
มันก็เต็มมันบ่มันก็เต็มหลายอยู่อาจารย์นี่ก็ดี
ไปครับ เออ
ส่วนนี้ก็ดีตลอดปีนี่ออกดีตลอดเฮาบ่ได้กรีดยาวพร้อมเดะ
เนาะ
กรีดนิดเดียวตรงนี้ช่วงนี้เชื้อราลง
ตอนเชื้อราลง
แม่นเป็นหน้าหน้าเน่า
คันคันคันใส่น้ำหมักอาจารย์ต้นพ่นตลอดมันสิบ่ลงเด้เชื้อราเนี่ยสิบอกให้แต่ได้เริ่มใช้ประมาณนี้เนาะเริ่มใช้
เริ่มใช้ของปีนี้ไงแต่ว่าเราทาอมขึ้นมา
ของของปีนี้เนาะ ถ้าอมขึ้นมา
ครับ
มันก็ปิดไว้นี่
อันนี้มันก็จะอ้วนกว่าแผลเก่าแล้วนี่กว่าอ่าเปลือกเก่านี่
โอ้เป็นตะเงิดเนาะ
ครับ
แผลกรีดกับแผลนั่นคือถ้าใครยางสองห้าหนึ่งนะไม่ต้องไปกลัวละใช้น้ำหมักอาจารย์ต้นไปนี่กรีดได้ซ้ำหน้าแน่นอนบอกได้เลยมันบอกทางบ้าน
ทำแน่นอนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
เออ เออไม่ต้องกลัวว่าสองห้าหนึ่งจะกรีดซ้ำหน้าไม่ได้
ผมเคยกรีดดูแล้วน้ำยางดี
ที่บอกว่าสองห้าหนึ่งซ้ำหน้าไม่ได้เนี่ยลืมไปเลยถ้าใช้น้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้น
มันอยู่ที่เราดูแลอาจารย์
อืม
มันอยู่ที่เราดูแลต้องเข้าใจมัน
ต้องเข้าใจเนาะ
ครับเราเฮ็ดสวนเราก็บ่แม่นเฮ็ดอย่างเดียวเนาะเราต้องคิดไปนำ
อืม ก็ดูหน้ากรีดดิแบ่งเป็นสี่ผู้ได้นี่ซ้ำนี่เนี่ยซ้ำสี่ <laughs> ห้าทางเนาะ
บ่แม่นห้าต้นเดียวจะได้ห้าอาจารย์
โอ้
เนี่ย
เอาสีนั่นแหละตีว่าสี
ห้า อันที่ห้ามันจะเหลือบ่หลายเหลือแค่นี้ครับ
เหลือบ่หลายแต่ว่ากับสมบดีได้มันนั่น
เดี๋ยวมันก็ขยายเนาะ
เดี๋ยวมันก็ขยายได้ห้าอีดี เห็นบ่ถ้ายางสมบูรณ์เราไม่ต้องไปกรีด กว้างใหญ่ไพศาลหรอกครับ เอฟ ซี โอ้ถ้วยใหญ่มาก ขายรอบนี้ก็ไปทำอย่างอื่นแล้วใช่ไหมนี่
ไปทำแกะสลักนะครับ
ทำแกะสลักแล้วอืม
เพราะว่า
ขอบคุณครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ